เสียงอิน
เจ้าเด็กน้อยข้าหาเจ้าตั้งนานมาทำบ้าอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ข้ากำลังดู ว่าจะมองเห็นซีเชียงได้จากตรงนี้ไหม
เฮ้ยรีบลงมา ลงมา
โอ้
เร็วๆระวังนะ
เออ
นั่ง ข้าว่านะเจ้าดื่มจนเสียสติไปแล้วซีเซียงอยู่ในที่รกร้าง ห่างไกลเมืองหลวงจะตายจะมองเห็นจากตรงนี้ได้ยังไง
นั่นสินะ
เจ้าดื่มให้น้อยหน่อยไม่ต้องดื่มแล้ว
เสียงหวิน ครั้งนี้ข้าต้องเดินทัพไปชายแดน กับท่านพ่อ
นั่นมัน เยี่ยมไปเลยตั้งแต่เล็กเจ้าก็อยากต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองครั้งนี้ เป็นโอกาสที่ดีนี่
การไปครั้งนี้ ไม่รู้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่
<laughs> นี่เจ้ากลัวข้าจะไม่สบายใจเหรอไม่มีเจ้ามาคอยกวน ข้าอยู่คนเดียว ไม่รู้จะมีความสุขขนาดไหน
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะ
เออเออ
ฮะ
เสียงอิน จากนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ถ้าแหงนหน้ามองดูที่ดวงจันทร์ ดวงตาของเราก็จะได้มองกัน ถึงตอนนั้น เราจะเหมือนได้อยู่ด้วยกันนะ
นี่เจ้าเอ๊ะ
เดี๋ยวถ้าข้ารบชนะเมื่อไหร่นะจะมาสู่ขอเจ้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 า
โอ๊ย โอ๊ยโถ่เอ้ยเอาละเอาละเอาละพูดเบาๆหน่อยได้ไหมรีบลงมา พูดให้น้อยหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้สิ อืม
เอ๊ะ
อืม
轮回总是无声，缘分错落中浮沉。
ดื่มเยอะขนาดนั้นทำไม
偏偏怀抱天真，要将时间
สู่ขอเสียงอิน
去不问。九十三座烟尘，
สองเดือนต่อมา
以为看惯了离分，我回首认定是重逢，如今还在等。怎奈何旧事让当初留痕，怎奈何回忆让心事延伸。这多少人不闻不问是你的默认。怎奈何你的
สองปีต่อมา
眼神伤人，怎奈何一瞬喜爱恨。
ท่านผู้เฒ่า คราวนี้ข้าเจอเรื่องหนักหนาสาหัสแล้ว ใครจะไปคิดว่าลู่ฉางคงจะรบเสร็จเร็วขนาดนี้ ไหนบอกว่าไปรบห้าปี นี่แค่สองปีก็รบเสร็จแล้ว ข้าเพิ่งจะมีความสุขได้ไม่เท่าไหร่เอง ทำไมถึงจะกลับมาแล้วล่ะ ท่านเรียกไปดูเหลาหลีเธอ ปล่อยให้ข้ามีความสุขต่ออีกสักพักไม่ได้แล้วยังไงอะ ตาแก่ ท่านผู้เฒ่าท่านมารับข้าไปทีสิท่านผู้เฒ่า
นี่ลงมา
ทำอะไรเนี่ย
ลงมาเดี๋ยวนี้
ลงมาเลย
ท่านผู้เฒ่าท่านผู้เฒ่า
สิบล้านสาธุ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้
ไปทางนั้นต่อไหม
สาธุขอให้งวดนี้ถูกขอให้งวด
ถูกหวยสามสิบล้าน
เรียบร้อยแล้วกลับกันเถอะ
นี้โดนเต็มๆสักทีเถอะ
นี่คือองค์ชายซิวหมิง ท่านผู้เฒ่า นี่มันแคล้วคลาดที่ไหนกัน นี่มันเร่งตายชัดๆ ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่สองคนนี้ข้าแหย่ใครไม่ได้สักคน ข้าต้องรีบหลบแล้ว
นี่ของเจ้า
ฮะ อ๋อ ขอบคุณมาก
ดื่มก่อนนะ
ดื่มค่อยๆนะเจ้าค่ะเดี๋ยวจะสำลักเอา
เอาแบบนี้เพิ่มอีกที่หนึ่งนะ
รสชาติดีมากเลย
อาหาร
มาเจ้าค่ะ
ลองชิมดูสิเจ้าคะ
ขอน้ำชา